นี่คือระบบไฟสูงของทีวี ยี่สิบเก้า นิ้ว เป็นทีวีรุ่นเก่า เป็นทีวีจอสูญญากาศนะครับ ไฟสูงรั่วนะครับ ตรงสะดือหลอดภาพ ยินดีต้อนรับ สำหรับท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับท่านที่ติดตามแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมพาชม การเช็คซ่อมนะครับทีวี สูญญากาศเป็นจอ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ไฟสูงรั่วนะครับ ซึ่ง จุดนี้อันตรายมากนะครับ ยี่สิบห้า เคโวลต์นะครับ เป็นไฟ ดี ซี ก่อนอื่นเราต้องดิสชาร์จนะครับ ไฟที่ ค้างอยู่ในหลอดภาพออกก่อน ผมก็จะใช้ในส่วนของสายคีบนะครับ คีบกับปลายไขควง แล้วก็ไปหนีบกับสายกราวนะครับ เป็นสายดินในระบบ แผงวงจรนะครับ เพื่อที่จะชาร์จ ดิสชาร์จในส่วนของไฟที่ตกค้างในหน้าจอออกไปนะครับ เพราะว่าไฟมันสูงตกค้างอยู่ตรงนี้ อันตรายนะครับ ในในส่วนนี้เพราะว่าไฟมันสูงมาก สีเขียวแบบเขียวแป๊ดเลยนะครับ ถ้ามันรั่วลงไปถึงแผงวงจรก็คือ ต้องซื้อเครื่องใหม่กันแล้วครับ ดีที่ว่ามันรั่วตรงใกล้ๆสะดือหลอดภาพนะครับ เมื่อดิชาร์จออกเสร็จแล้วเราก็จะมาถอดตรงนี้นะครับ ผมก็จะถอดออก มันจะมีสลักเป็นกิ๊บล็อกอยู่ด้านในนะครับ จอทีวีรุ่นเก่าจะเป็นจอสูญญากาศเหมือนหลอดไฟนีออนนะครับ รุ่นเก่า การทำงานการละเอียดการทำงานผมจะไม่พูดถึงนะครับ วันนี้มันจะยาวมากนะครับ คือระบบ ทีวีรุ่นเก่าก็จะเป็นแบบนี้นี่คือสะดือหลอดภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิบสี่นิ้ว ยี่สิบเก้านิ้วนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝุ่นเกาะเยอะเลย ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดก่อนครับ ผมก็จะ ใช้ ผ้ามันมาเช็ดออกนะครับ มันจะมีฝุ่นดูว่า เมื่อกี้เนี่ยมันช็อตตรงไหนนะครับ สายไฟ คือ สายไฟแรงสูงตรงนี้นะครับ มันจะออกมาจากหม้อแปลงนะครับ ในส่วนของไฟแบก ไฟไฟแบกก็คือทำหน้าที่ จ่ายไฟนะครับ แรงสูงไปจ่ายวงเลี้ยงวงจรในส่วนต่างๆของทีวีนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องทำความสะอาดบางทีอาจจะมีฝุ่นอะไรเข้าไปนะครับ <coughs> เกาะ ก็ทำให้กระแสไฟเนี่ยมันเข้าไปสู่หลอดภาพ ไม่สะดวกนะครับ เรา มีความชื้นอะไรมั่ง มีอะไรไปกัดมันมั่งในช่วงที่ไม่เปิด มันก็จะทำให้ไฟรั่วจุดจุดนี้นะครับ นี่คือ จุดสายไฟที่มันรั่วนะครับเมื่อตะกี้เห็นแล้วตอนนี้เราทำความสะอาด ก็ต้องเช็ดในส่วนของ จอหลอดภาพนะครับเพราะว่าอาจจะมีฝุ่นมีอะไรมาเกาะมันเยอะแยะมากมาย คือ สะดือหลอดภาพตรงนี้นะครับถ้าผมมองดูแล้วมันก็คือเหมือน จุ๊บอะไรสักอย่างนะครับผมผมเรียกไม่ถูกนะครับที่เราไปติดหน้ากระจกรถยนต์นะครับ มันจะ ถ้าไม่มีสูญญากาศคือมันจะเป็นแบบสูญญากาศครับถ้าเกิดว่า ไม่มีอากาศข้างในมันมันก็จะดูด ลักษณะเดียวกันก็คือถ้าไปติดตามกระจกเนี่ย ถ้าไม่มีอากาศเนี่ยไอ้ลูกยางตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสะดือเนี่ยมันก็จะดูดกับกระจกนะครับ มันก็จะดูดกันแน่นตึ๊บเลยนะครับ ต้องถอดออกมานะครับแล้วก็ ต้องบัดกีนะครับต้องใช้หัวแรง ส่วนนี้ เช็ดฝุ่นให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ดูดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนมากนะครับช่องดอนเสนาคำนะครับจะเป็นงานด้านช่างบางทีก็อาจจะเป็นงานไลฟ์สไตล์มั่ง ในชีวิตประจำวันนะครับ บางทีคลิปของผมที่ลง อาจจะไป หาปลามั่งนะครับไป หาผักอะไรมั่งนะครับปลูกพริกอะไรมั่ง ประมาณนี้นะครับ แต่โดยส่วนมากจะเป็นงานด้านช่างนะครับขอรบกวนกดติดตามไว้นะครับ นี่ต้องบัดกีนะครับ ต้องมีหัวแรง สมัยก่อนทีวีแบบนี้ แพงนะครับ จอยี่สิบเก้านิ้วเนี่ยแพงมาก แต่พูดถึงความทนนะครับสู้สู้รุ่นเก่าไม่ได้นะครับอะไรก็รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะดีมากเลย ถ้าเป็นทีวีรุ่นสมัยใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สมาร์ททีวีหรือ แอล อี ดี อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเขาก็ทำออกมาตามอายุไขเขาครับ ทำนานก็ไม่ได้เนาะผมก็เข้าใจอยู่ ผลิตขายไม่ได้ <laughs> พนักงานก็ไปอยู่ที่ไหนกันไม่มีงานทำของขายไม่ได้ประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนนี่ซ่อมราคาดีนะครับแต่ทุกวันนี้ส่วนมากผมก็ไม่ได้ซ่อมนานแล้ว ก็ เปลี่ยนอาชีพครับมาทำงานก่อสร้างอะไรมั่ง แต่ก็ยังทำอยู่ครับ งานซ่อมก็ยังทำให้ลูกค้าอยู่บางทีลูกค้าเก่าที่เขา เคยมาทำกับเราอะไรประมาณนี้ก็ซ่อมให้เขาบ้างอยู่นะครับของ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องซักผ้าอะไรมั่งนะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมครับประมาณนี้ คือตัดต่อสายใหม่แล้วก็บัดกรีนะครับอันนี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมจะจบคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ผิดถูก ยังไงก็ต้องขอโทษไว้นะครับ คลิปหน้าเจอเจอกันใหม่กับช่องดอนเสนาคำนะครับคลิปนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ ท่านผู้ชม เอฟ ที ที่เข้ามารับชมจนเอ้ยจงประสบ แต่ความสุขความสำเร็จนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยจากโรคโควิด ขอให้ เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ นี่คือ flyback generator ครับ ทำหน้าที่จ่ายไฟไปเข้าแผงวงจรต่างๆ ภายในวงจรทีวี ไม่ว่าจะเป็นภาค vertical ไม่ว่าจะเป็นภาค horizontal นะครับ เป็นไฟสูงนะครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้เงียบกริบไฟสูงไม่รั่วแล้วนะครับ ภาพมันอาจจะไม่นิ่งนะครับนี่ก็คือความ เปลี่ยนแปลงของเฮิร์ตนะครับเวลาที่ถ่ายทำ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่กับช่องดอนเสนาคำนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ